อยู่ประเทศเดียวคือประเทศลาวนี่แหละ เพราะใช้ภาษาเดียวกัน
มีอะไรก็แบ่งปันกันฮักกันแพงกันช่วยเหลือกันร่วมแรงร่วมใจ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแม่ทัพภาคสองยืนยันสปปลาวคือมิตรแท้ให้เกียรติกันสัมพันธ์ภาพแน่นแฟ้นยาวนานรักกันเหมือนครอบครัวเดียวกันซึ่งว่าแม่ทัพภาคสองนะคะทุกคนได้ยืนยันนะคะว่าสปปลาวคือมิตรแท้ของไทยซึ่งว่าได้เห็นแบบนี้แล้วก็โอ้โหปลาบปลื้มดีใจและก็ภูมิใจมากเลยนะคะที่ไทยเราของพวกเราได้รักกันจริงๆเหมือนพี่กับน้องซึ่งว่าแอดได้เห็นแบบนี้แล้วปลื้มใจภูมิใจมากเลยนะคะซึ่งว่าแม่ทัพภาคสองของไทยเขาก็ได้พูดแบบนี้นะคะทุกคนได้บอกว่าไทยเราคือมิตรแท้และก็สัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันแต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะพวกเราไปรับชมพร้อมกันกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกันแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะซึ่งเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะคะทุกคนซึ่งว่าแอดได้เห็นแล้วก็โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะปลาบปลื้มใจภูมิใจไม่รู้จะพูดเลยนะคะทุกคนซึ่งว่าแม่ทัพภาคสองนะคะเขาก็ได้ยืนยันว่าสปปลาวคือมิตรแท้ให้เกียรติกลั้นสัมพันธ์กลานแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับลาวมีเขตขวางกั้นเพียงแค่แม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะทุกคนซึ่งว่าจะเป็นยังไงนะคะพวกเราไปรับชมพร้อมกันค่ะหลังจากจบคลิปวิดีโอพวกเราก็มาส่องมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยจ้า
ประเทศเดียวคือประเทศลาวนี่แหละ เพราะใช้ภาษาเดียวกัน
มีอะไรก็แบ่งปันกันฮักกันแพงกันช่วยเหลือกันร่วมแรงร่วมใจ
ไทยลาว
ครอบครัวเดียวกันรักกันมั่นคงตลอดไป
คนในประเทศสปปลาวนั้น เขาเป็นมิตรกับเรา ไม่มีปัญหาครับ และง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำเหืองกั้น และมีน้ำโขงกั้น
บุญเก่าเรา นำพามาให้เรา ได้พบกัน ไทยลาวเฮาเคยผูกพันเว้ากันเข้าใจกันก็รู้สึกดีๆดังญาติที่พรากจากกัน นานปี แต่ก็ยังจำกันได้ดีไม่มีวันลืม ระลึก รู้สึก
สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรของหนึ่งแผ่นดินที่รักทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับชมและร่วมซาบซึ้งกับช่วงเวลาที่งดงาม เมื่อได้ฟังท่านแม่ทัพภาคที่สองพูดถึงความสัมพันธ์ไทยลาวที่แนบแน่นเสมือนครอบครัวเดียวกัน ท่านกล่าวยกย่องสปปลาวว่าเป็นมิตรแท้ที่ให้เกียรติเข้าใจพูดคุยกันได้ทุกเรื่องไม่มีปัญหาเขตแดนเพราะแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนแต่กลับเชื่อมใจเราไว้ด้วยสายใยแห่งมิตรภาพ
ปัญหาชายแดนมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองที่เราต้องแก้นะหนึ่ง ภูมิภูมิประเทศสองคน คนในประเทศนั้นๆ มีอยู่สองอัน ทุกวันที่มีปัญหาอยู่ คนเรียนอันดับหนึ่งก่อน เพราะคนอยู่ตรงนั้นน่ะคนประเทศนั้นน่ะเป็นอย่างนี้ ถ้าไปคุยกับคนมันปัญหามันก็ไม่มี คนเขมรน่ะผู้นำเขมรเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ ปัญหามันถึงมี แล้วคนในสปปลาวล่ะ เขาก็อยู่อย่างนี้เขาให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันก็ไม่มีปัญหา พี่กุ้งไปเจอท่านรองกรมใหญ่เสนาธิการทหารลาวเขาก็พูดภาษา <coughs> อีสานด้วยกันนี่แหละ ก็กินข้าวกินปลาร้ากินป่นกินส้มตำคือกันนี่ <coughs> ท่านก็บอกท่านรู้จากประวัติศาสตร์ประเทศไทยมากกว่าแม่ทัพอีกท่านวันทองบุตรวงศ์นะ นี่คือความความผูกพันที่มีต่อกันล้าน ช้าง ใช่ไหมครับ น่าใช่ไหม เนี่ยเนี่ยถ้าพอจำได้อยู่นะ ล้านนาอยู่ไหนครับล้านนา อืมเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือความผูกพันแล้วก็ เป็นประเทศที่ติดกับไทยประเทศเดียวที่ พูดภาษากันรู้เรื่องโดยไม่ใช้ล่าม แม่ทัพยืดอกกอดอกคุยได้อยู่ประเทศเดียวคือประเทศลาวนี่แหละ เพราะ ใช้ภาษาเดียวกัน <laughs> นะ แล้วเขาให้เกียรติเรา ฝรั่งเศสรศหนึ่งร้อยสิบสองแบ่งใช่ไหมครับ ยุคล่าอาณานิคมเผอิญฝรั่งเศสเป็นคนแบ่ง เส้นเขตแดนไง เขาเป็นประเทศอะไรล่ะ ประเทศมหาอำนาจ เราสู้เขาไม่ได้หรอก แล้วเขาจะขีดตรงไหนล่ะ ไม่ต้องบ่นหรอกครับเป็นเราเราก็ทำก็คือ เส้นเขตแดนแม่น้ำโขง ให้ใช้ร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งเขต โดยเอาร่องน้ำลึกติดประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขต ถ้ามีเกาะ ให้เอาร่องน้ำลึกระหว่างเกาะกับประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขตฉลาดไหมครับ ฉลาดนะ สมัย เสด็จปู่ทำอะไรได้ครับ ก็เขาไปหามหาอำนาจไง ใช่ไหมครับแต่ เกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ ใกล้อธิปไตยฝั่งไหน ก็ขอให้เป็นของฝั่งนั้นเห็นไหมครับนี่คือเราไป เริ่มฉลาดแล้วแล้วก็เริ่ม balance power ทางทหารเริ่มใกล้เคียงกันเริ่มเราเริ่มมีพลังต่อรอง เกาะดอนที่ใกล้ประเทศไหนให้เป็นอธิปไตยของประเทศนั้นที่เกิดขึ้นใหม่นะ เราก็เลยได้เกาะเพิ่มเห็นไหมครับ ขึ้นมาบ้างจากน้ำลด นะแล้วก็ สันทรายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นเกาะอย่างเงี้ย นะครับแต่ คนในประเทศสปปลาวนั้น เขาเป็นมิตรกับเรา ไม่มีปัญหาครับ และง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำเหืองกั้น และมีน้ำโขงกั้น อะไรที่มีกีฬายกตัวอย่างกีฬาชนิดไหนที่มีตาข่ายกั้นจะไม่ค่อยได้ตีกันนะ ไม่ค่อยตีกันเห็นไหมครับไม่ค่อยได้ทะเลาะกันหรอก แต่ถ้ากีฬาประเภทไหนที่ไม่ค่อยมีตาข่ายกั้นเนี่ยอย่างเช่นฟุตบอลอย่างนี้นะ บางทีก็วางมวยกันอยู่เรื่อย ก็เช่นกัน เขมร มันไม่มีน้ำกั้นไง มีดิน เขา ก็คิดเหมือนเราว่าดินแดนเขาก็ ก็พูดถึงเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาก็มองว่า เฮ้ยตรงนี้มันของเรานี่ตรงนี้เป็นของเรานี่เขาก็เอาแผนที่อะไรเขามาอ้างอิงก็ไม่ทราบ ไม่รู้แผนที่นั้นจริงหรือเท็จทำขึ้นใหม่หรือปลอมหรือยังไงไม่ทราบ แม่ทัพกุ้ง ที่กุ้งมาเป็นแม่ทัพผมไม่รู้หรอกคุณจะใช้แผนที่อะไร แต่ผมใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่รัฐบาลไทยรับรอง เท่านั้นผมไม่รู้หรอกสันปันน้ำอยู่ไหนผมรู้ผมจะไล่ตามขีดนี้ไป โค้งนะผมไปตามโค้ง งอกตรงไหนผมก็เอาลังงอกตรงนั้นแหละ แล้วจับพิกัด จี พี เอส สิบตัว คุณห้ามล้ำเข้ามาไล่ไปคุณจะแบ่งไงผมไม่รู้ แล้วคุณบอกว่าปราสาทนี้เป็นของคุณ ผมรับทราบนะแต่ผมไม่ปฏิบัติ เพราะว่ามันอยู่ในเขตของผม ผมเข้าใจนะคุณจะมาเอาช่องบกผมเข้าใจแต่มันอยู่ในเขตผมผมก็ไม่ให้ อ่ะ ไม่ยอม แล้วมาแสดงยั่วยุทุกอย่าง ตั้งแต่ล้ำเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เอาคนมาเต้นแรงเต้นกาที่ตามบรรทม ตามบรรทมปิดไม่ได้ เปิดมานานแล้ว สรุปแล้วความยากง่ายสปปลาวนั้นง่ายหนึ่งมีน้ำโขงกั้นน้ำเหืองกั้นและ คนในประเทศนั้นเป็นมิตร คุยกันรู้เรื่อง เขมร ยากเพราะเป็นผืนดินต่อกัน ทุกคนเส้นแผนที่แต่ละคนเนี่ยขีดไปถึงไหน บางทีมันตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างมันก็เลยยาก มีทางเดียวคือต่างฝ่ายต่างอยู่ถ้าไม่พูดคำนี้ เอาแผนที่มา มาทาบกัน ทะเลาะกันทั้งปี ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง อีกอย่างหนึ่ง คนเขมรคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง และเขาก็จะเอาผลประโยชน์เขาเป็นหลักแล้วก็วิธีการปฏิบัติใช้ทหารนำ เขาไม่ใช่การเมืองนำนะครับเขมรก็ใช้การทหารนำ อาจารย์น่าจะพอทราบ ดูประวัติศาสตร์ถึงเวลาหนึ่งเข้ามาเข้าตีเลยมา มาทำให้เราทะเลาะกันและยิงยิงเสร็จก็หยุดเจรจา ไปฟ้องพี่ใหญ่ จากนี้ต้นไปไม่ทราบว่าจะยังไง หยุดยิงชั่วคราว ชั่วคราว เจรจาทุกรูปแบบเจรจาวันนี้พรุ่งนี้ไปพูดอีกอย่างอื่นอีก เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราน้องๆต้อง ติดตามดูตอนต่อไปว่าความยากง่ายสรุปแล้ว เขมรเนี่ยยากกว่าเพราะมันเป็นแผ่นดินติดกันและคนในประเทศเป็นอย่างนั้นสปปลาวง่ายเพราะมีน้ำกั้น คนคุยกันรู้เรื่อง เอาง่ายๆนะครับ คนกับแผ่นดิน ตอบคำถามข้อที่สองเรียบร้อยครับพี่เบล
สิ่งที่งดงามที่สุดคือความเอื้ออาทรและไมตรีจิตที่พี่น้องไทยลาวมีให้แก่กันมาโดยตลอด ยามลาวมีปัญหาไทยก็ยื่นมือช่วย ยามไทยลำบากลาวก็ไม่เคยทอดทิ้ง ต่างเกื้อกูลกันตามวาระโอกาสเสมอมา นี่คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ไทยลาวมั่นคงและงดงามเราผูกพันกันด้วยมิตรภาพ ความเคารพและการให้เกียรติ และนี่คือภาพแห่งความปลาบปลื้มใจที่อยากส่งต่อให้ทุกคนได้รับรู้ร่วมกันว่าไทยและลาวคือมิตรแท้ที่จะเคียงข้างกันตลอดไป
จากปากเซเวียงจันทน์ถึงตากฟ้านครสวรรค์ หลวงพระบางเซกองเฮาก็ยังมาฮอดวังน้อยอยุธยา นี่คือพลังแห่งศรัทธา
ไทยลาวคือครอบครัวเดียวกัน รักกัน มั่นคงตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุครับ โอ้ท่ามกลางสายฝนนะ รักมั่น
โอ้โห ทุกคนจบไปแล้วนะคะ ซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะคะ ทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทย ซึ่งว่าเป็นพี่น้องรักใคร่ปองดองกัน ดังที่แม่ทัพภาคสองพูดจริงๆเลยนะคะทุกคน ทีเนี้ยนะคะ พวกเราก็ไปช่องมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง ซึ่งท่านแรกก็เป็นของชาวลาวนะคะทุกคน ซึ่งเขาก็ได้มาพูดเอาไว้ว่ามักแบบนี้ชอบแบบนี้จะเอาแบบนี้ไปไทยลาวรักกันตลอดไปนะคะ แล้วมุมมองของคนถัดมาขอให้เป็นเพื่อนมิตรที่แท้จริงไม่ขัดแย้งกันเหมือนประเทศอื่นขอให้รักษาวัฒนธรรมไทยลาว แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ขอบคุณท่านแม่ทัพภาคสองเป็นอย่างสูงรักคนไทยและประเทศไทยครับจากฝั่งลาว แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่านไทยลาวญาติกันทางสายเลือดแต่การเมืองไม่ใช่พวกเราต้องพัวพันกันใหม่ให้แน่นๆไม่ต้องรบกัน แล้วมุมมองของคนถัดมาคนลาวน่ารักค่ะที่โรงงานตอนนี้มีแต่พี่น้องชาวลาวเป็นที่พึ่งพอใจของคุณพ่อเขามาทดแทนแรงงานกัมพูชาน่ารักค่ะพูดจากใจเลยเมื่อวานลูกน้องที่เป็นคนลาวทำซุปผักให้ทานอร่อยมากๆเลยค่ะกินครั้งแรกเลยมิตรภาพไทยลาวเราเป็นมิตรแท้กันมานานมีน้ำโขงกั้นเขตแดนแต่ไม่มีอุปสรรคต่อความเป็นมิตรของเราค่ะแล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนลาวนะคะทุกคนซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้นะคะแม่ทัพไทยหล่อหลายเด้อทั้งรูปกายภายนอกและจิตใจภายใน แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาพูดเอาไว้ว่า เผยแพร่ความมีน้ำใจ ใจดี เมตตาต่อกัน มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ แล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ดีแล้วหากทุกฝ่ายจริงใจต่อกัน ช่วยเหลือกันเป็นพี่น้องบ่อิจฉากันบ่ใจแยกมีจนรักแพงกันตลอดไปเด้อ แล้วเนี่ยนะคะทุกคนก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดู ซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โห ปลาบปลื้มใจและก็ดีใจมากเลยนะคะทุกคนที่ไทยก็สามารถพูดแบบนี้ออกมาทางชื่อ ให้ทุกคนบนโลกเนี่ยได้รู้นะคะว่าลาวไทยเป็นพี่น้องและก็รักใคร่ปรองดองกัน มีความที่คล้ายคลึงกันมากเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านการพูดการจาภาษาปากเว้า วัฒนธรรม การไปมาและก็การอยู่การกินนะคะทุกคน เกือบว่าคล้ายๆกันมากเลยนะคะ ระหว่างไทยและลาว แต่แอดก็ขอให้ไทยและลาว รักใคร่ปรองดองกัน เหมือนพี่กับน้องยามทุกข์จน และก็มีปัญหาอะไร ก็คอยช่วยเหลือกันแบบนี้ตลอดไปนะคะทุกคน ท้ายเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาดูก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายนี้นะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชม ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายนี้นะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย